แล้วแนะนำฉันมาทำไมเนี่ย
มาดูรถเกี่ยวเองน้อยอยากได้รถเกี่ยว
โหพ่อถ้าเกิดอยากได้รถเกี่ยวนะ รอติดตามกิจกรรมสุดพิเศษของคูโบต้า เกี่ยวอย่างโปรมั่นใจทุกมิติกับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC70 Pro Series
ไอ้หนูงานนี่มีอะไรมั่งลูก
โหแม่งานนี้คูโบต้าเขาจะเต็มมีโปรโมชั่นสุดพิเศษกับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC70 Pro Series อู้ยังไม่พอยังมีของรางวัลมากมายสำหรับให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะจะบอกให้
โอ้งานนี่น่าสนใจเขาจัดขึ้นที่ไหนหนู
พี่ๆแฟนคลับที่สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมงานไลฟ์ได้ที่ร้านผู้แทนจำหน่ายคูโบต้าทั่วประเทศ ในวันเสาร์ที่ 10 กันยา เวลา 10โมงครึ่งถึง 11โมงครึ่งนะคะ
อ้าวไอ้หนูแบบนี้ถ้าใครไม่สะดวกไปก็อดได้รางวัลเลยเดี๋ยวนี้
พี่ๆที่ไปไม่ได้นะคะ ไม่ต้องเสียใจเนาะเพราะว่าคูโบต้าเรามีไลฟ์ออนไลน์ผ่าน Facebook เพจสยามคูโบต้าวันเสาร์ที่ 10 กันยานี้เวลา 10โมงครึ่งถึง 11โมงครึ่งนะคะทุกคน
ห้ามพลาดกิจกรรมดีๆอย่างนี้
จดวันและเวลาไปเลย วันเสาร์ที่ 10 กันยานี้เวลา 10โมงครึ่งถึง 11โมงครึ่งกับงานเกี่ยวอย่างโปรมั่นใจทุกมิติ กับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC70 Pro Series อย่าลืมนะคะทุกคนมาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ